สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกมที่ทุกคนก็รู้ว่ามันคือเกมอะไรอ่าวันนี้เราอยู่กันในเกม เอฟ อาร์ Legend ครับผมนะเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยมีน้องๆเนี่ยมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ลองเล่นเกม เอฟ อาร์ Legend หน่อยไม่ใช่ลองสิเล่นเกม เอฟ อาร์ Legend ให้ดูหน่อยเอ๊ะว่าแต่อันนี้มันทำไมมันมาชนกูวะ เออ เอาเอา <laughs> แค่เปิดฉากมาก็เจอเกียร์แล้วครับปะโท มาวันนี้ก็อยู่กับรถรุ่นอ่า เอส สิบสี่ เอ้าไม่ใช่ดิกูโดนชนจนกูพูดมั่วแล้วตอนเนี้ยวันนี้ก็อยู่กับรถ เอส สิบสาม ชุดแต่งโบโซโซกุครับผมวันนี้อยู่กันในด่านอ่า อะไรวะกันชัย Time Attack ตอนแรกก็กะว่าจะเข้ามาวิ่งแข่งกับผู้เล่นออนไลน์ครับผมแต่ดูจากทรงแล้วไม่ได้จะได้วิ่งแข่งกับใครหรอกวันนี้ดูดิแต่ละคนโอ้โห <laughs> วิ่งกันอย่างมั่วครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับรถเด็กแว้นเจแปน เอส สิบสาม ชุดแต่งโบโซโซกุนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะโอ้โห เห็นชื่อไหมเมื่อกี้ชื่อใครเออชื่อ เดี๋ยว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  ไม่เข้าใจว่า ทำไปเพื่ออะไรครับ โอเคครับผมมา วันนี้เราจะพาทุกคนไป drift ด้วย แต่ก่อนที่เราจะไป drift เนี่ยเราเรามาวิ่งรถเล่นกันก่อนในด่าน Time Attack กันชัย Time Attack บอกชื่อผิด อ่ะอันนี้คือพี่เล่นในคอมพิวเตอร์นะครับผมนะไม่ได้เล่นใน iPad เพราะว่าถ้าเล่นใน iPad เนี่ยมันไม่ค่อยเต็มจอก็เลยไม่ค่อยอยากจะเล่นใน iPad มันต้องเอามาตัดต่อให้มันเต็มจออีก คือคลิปก่อนๆที่ทุกคนเห็นอ่าพี่เล่นใน iPad ในที่มันเต็มจอได้ก็เพราะว่าต้องเอาไปตัดต่อนะครับผม อืมมันก็เลยเต็มจอแต่ถ้าเป็นการที่ผมมาเล่นในคอมแบบนี้มันจะเต็มจอให้อัตโนมัติเลย ซึ่งไม่ต้องไปตัดต่อให้มันยุ่งยากเสียเวลาโอ้โห ฝากระโปรงหลังเปิดแล้วจังหวะนี้โดนวัยรุ่นชนเออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะรถไข่พัง อืมเหมือนจะ เอ เอฟ เค นะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ เอาจริงๆนะครับทุกคนเกม เอฟ อาร์ Legend ก็ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีแล้วนะ เพราะว่านอกจากการแต่งรถแล้วก็ drift รถมันก็ไม่มีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นแล้วอะ คือถ้าจะให้ผมมาแต่งรถในเกมนี้ ผมก็แต่งเป็นคนที่แต่งรถไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วอะเกมนี้ซึ่งจะจะบอกว่าเกมนี้ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ย มาลองเล่นดูได้ถ้าถ้าใครที่ชอบแต่งรถเนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้โอ้โหแต่งได้โคตรละเอียด อืมสามารถแปลงแปลงจากรถรุ่นหนึ่งเป็นรถรุ่นหนึ่งได้อะเออมันสุดยอดสักแค่ไหนอะนะมันจะเทพเกินไปและการแต่งรถในเกมนี้ <laughs> ผมเห็นแต่รายชื่อคนที่วิ่งอยู่ในด่านนี้แต่ทำไมผมไม่เห็นใครสักคนเลย เอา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  มาครับมาครับมีใครจะแข่งหรือเปล่าฮะ ไม่มีนะครับ โอ้ไม่ใช่ <laughs> พูดไปหาขาดครับเลยตามมาเลยฮู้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 ตามมาเลยตามมาเลยพ่อหนุ่มเอาเลยครับผมผมล่อให้มันวิ่งไล่ชนผมเออแล้วจะ เอาดิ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  เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหแล้วมันแรงแล้วมันแรงเดี๋ยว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 มันเอาอ่ะมันเอาอ่ะไอ้นี่มันเอาอ่ะ โอ้ไอ้นี่มันเอาอ่ะเฮ้ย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  เอ้ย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 มันเอาว่ะเอ้ยมันขับรถเร็วยังวะ โอ้โหผมนี่แบบโดนแซงอ่ะขนาดแบบ ผมนำมาก่อนโคตรเยอะ เออนี่คือคนที่เขาเล่นเป็นจริงๆ เออแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาชนกูเพื่ออะไร อ้าวแหกไปแล้วน้องจ๋า แต่จริงก็ตามพี่มาสิจ๋า <laughs> แม่หลอกให้คนอื่นไล่เพื่อจะได้แข่งกับคนอื่นนะฮะ ท่อรถที่โคตรเท่ มัน <laughs> เป็นท่อรถวัยรุ่นเจแปนมันต้องแบบแนวๆแบบนี้ครับมันถึงจะเท่ฮะ ดูยาวๆกันไปนะครับทุกคนสำหรับคนที่อยากดูเกม อาร์ Legend อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเสียงมันหายไปอ่ะอืมเกมมีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับ บางที frame rate frame rate เยอะเกินไปก็กระตุกบางที frame rate ก็ drop ลงมาถึงประมาณอ่าเหลือสี่สิบ กว่าเฟรม มันยังไงกันแน่ก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวจบรอบนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป drift ในด่านอื่นกันนะครับผมเดี๋ยวจะเอารถคันนี้แหละไป drift เลย ต้องบอกทุกคนว่าในการ drift ในคอมพิวเตอร์เนี่ยพี่เนี่ยไม่เก่งเลยนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะก็จะว่ากันนะครับแต่จะมาทำให้น้องๆที่อยากดูได้รับชมกัน โอเคผมคิดว่าผมจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับด่านกันชัย Time Attack เอาว่ะเอาว่ะอิบิสุเซอร์กิตว่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหอันนี้คือมารอจอดซ่อมรถกันใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไอคนที่จอดซ่อมมันก็ไม่ซ่อมสักทีแล้วมันก็ไม่ออกไง อือหือ แล้วพากันจอด meeting กันแบบนี้ไม่เห็นใครมา drift เลยนี่มี drift อยู่คันเดียว ไปครับผมกับ เอส สิบสาม ชุดแต่งโบโซสกุ สวยๆแล้วหล่อกันไป วันนี้ก็จัดมาเป็นลายแบบ เด็กแนวนะครับผมกับท่อยาวๆ ชุดแต่งเฟี้ยวๆอ่ะ ในการ drift ในคอมพิวเตอร์ผมก็จะพอ drift ได้ประมาณนี้แหละครับไม่ถึงกับเก่งมาก อือหือ ตั้งแต่เล่นในคอมไม่เคยมาเล่นกระโดดด่านนี้เลย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พี่มาเล่นด่านนี้เลยนะอันนี้ถือว่าแบบเป็นการเล่นแบบให้ดูกันสดๆเลย ยังไม่ได้มีการวอร์มการซ้อมอะไรแต่อย่างใดแค่ตั้งค่าปุ่มแล้วก็เข้ามาเล่นเลย เฮ้ยเอาเอาว่ะข้างหน้าเป็น อ่า เอส สิบห้า กับ เอ อี แปดหก โอ้โหโอ้โหจี้กันละจี้กันละ เอาเราเอาบ้างเราเอาบ้าง โอ้โห เมื่อกี้ผมไปชนเขาเหรอวะ ผมไม่ได้ชนนะ อาจจะเป็นเพราะอินเทอร์เน็ต เนี่ยถ้าผมจะทำให้รถมันตรงรถมันไม่ตรงเว้ย คือมันบังคับยากมากครับผมในคอมพิวเตอร์เนี่ย อ่า เอาวะเอาวะ จัดไปจัดไป ตามใครไม่ทันเลย อืมเลี้ยวนิดเดียวคือ drift ละ แต่ถ้าผมเล่นใน iPad นี่บอกเลยว่าควบคุมรถได้แบบดั่งใจเลย ในการใช้มือเล่นเนี่ย เออปกติปกติ <laughs> แล้วตอนนี้กูใช้ตีนเล่นเหรอวะเออ น้องๆควรจะพูดแบบนี้ เอาละเอาละเอาละ นี่ทำให้รถมันตรงปุ๊บ มาถึงจุดนี้ก็กระโดดปุ๊บแล้วก็ชนปุ๊บ เพื่ออะไรครับ คุณ drift พลาดหรือว่าคุณ drift ไม่ผ่านคุณก็กด reset รถออกไปอย่ามาเกะกะแบบนี้เข้าใจไหมครับ มันทำให้รถของผู้ที่กำลังจะกระโดดเนี่ยมันเสียหายมันต้องเสียค่าซ่อมอีกประมาณ ห้าหกร้อย ซึ่งบางทีคนที่วิ่งมาชนเขาอาจจะไม่มีตังก็เป็นได้ อย่าหาทำ นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจ เตือนใจอะไรวะ เอ้ยโอ้ไอ้ข้างหลังก็ดันมาเหลือเกินพ่อหนุ่มเอ้ย ไอ้ข้างหน้านี่ก็ไปช้า สรุปกูแม่งโดนเต็มเต็ม ไปฮะไปฮะไปฮะทำไมรู้สึกว่ารถเรามันอืดจังเลยชูฮู โอ้โห หล่อจริงช็อตเนี้ย backward ไป backward ไปเราจะจี้เราจะจี้เราจะจี้เออเอาดีเอาดี โอ้โหมีชื่อ TikTok เลยนะตั้งชื่อให้เป็นชื่อ TikTok เลยนะ โอ้โห นี่มันโชว์เลยวะเนี่ยเฮ้ย มีการแบบวิ่งผาดโผน ไปฮะ ตามตามได้ไม่นิ่งเลย ข้อเสียในเกมนี้เวลาที่เราตามไปใกล้ๆคู่แข่งที่อยู่ด้านหน้าของเราแล้วเกมมันจะกระตุกครับ มันอาจจะเป็นเพราะนี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคือผมยังไม่ได้ชนเลยนะแต่จริงๆคือ มันชนไปแล้ว เออซึ่งก็เป็นอะไรที่ ผมมองว่าในการ drift แบบ tandem drift เนี่ยเราไม่ควรจะไปจี้รถข้างหน้าอย่าใกล้มากเอาง่ายๆเลยดีกว่าอืมถ้าใกล้มากนี่คือแบบชนไปแล้วแต่เราเนี่ยอาจจะเห็นว่ายังไม่ชน ด่านนี้ก็เป็นอีกด่านหนึ่งในเกม เอฟ อาร์ Legend ที่ผมชอบเล่นนะนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันสนามมันไม่ใหญ่ สองเลยมันเป็นจุดที่อ่ามันมีอยู่จุดหนึ่งก็คือจุดกระโดดที่เราจะเป็นอ่าเอาไว้ฝึกซ้อม ในการกระโดด คือมันเอาง่ายๆเลย คือไอ้จุดตรงเนี้ยมันฮิตมาจากการ drift ในชีวิตจริง อ่าในในไอ้จุดตรงเนี้ยปุ๊บ ถ้าใครกระโดดได้ก็ถือว่าเก่ง นะครับผมเนี่ยจุดเนี้ยผมก็เลยชอบเล่นด่านนี้ ในการ drift นั่นเอง ชุบปะจะเฮ้ย โอ้เนี่ยและอีกอย่างหนึ่งคือเสียงรถในเกมนี้ชอบบั๊กครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเสียงรถเนี่ย <laughs> ตอนนี้ไม่แค่ ไม่แค่เสียงยาง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงรถตามตูดเรามา เออดิไปดิมานี่เริ่มจะเซียนขึ้นเรื่อยๆแล้ว <laughs> ดิไปดิมาเริ่มเซียนนะครับจังหวะนี้ยังไงฮะโอ้จุบโอ้โห เนียนกว่านี้ก็ขาขาวแล้วครับโอ้ เอ อี แปดหกไล่จี้เราอะทุกคน เอายังไงกันดีจังหวะนี้สกิดสะบัดมาโค้งยาวๆไปแล้วก็ลากไปยาวๆแบบนี้ข้างหน้าเป็น เอ สิบห้า คันสีแดงที่ไม่มีไฟหน้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน ไม่รู้อะตอนนี้ เอ อี แปดหก จี้เรามาแล้ว เอ อี แปดหก จี้เรามาแล้ว <laughs> โอ้โหนี่มันโชว์ผาดโผน <laughs> แหกไปดิ เอาวะเอาวะ เหมือนเรามาโชว์เกียนยังไงไม่รู้อะ เอ ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเปลี่ยนด่านใหม่กันเล่นดีกว่าเออ ไปเล่นด่านที่มันแบบไม่ซ้ำๆเติมๆหน่อยไปครับไปลุยๆเลยดีกว่าฮะเออเออเออด่านนี้ด่านนี้เนี่ยด่านนี้ก็สนุกเหมือนกันแต่ ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเล่นด่านนี้กัน เดี๋ยวผมซ่อมรถก่อน ซ่อมในส่วนของยางเสียไปสิบหกเหรียญ คือบ้านพี่รวยอะครับโทษทีไปครับ เพื่อนว่าไงเพื่อนมาดีบด้วยกันไหม ปึ๊บ backward ไป ตีโค้งมาแบบนี้ สะบัดขวา สะบัดซ้าย สะบัดขวาเนียนๆไป รอไปจังหวะเจะ เกือบชนแล้วกู สะบัดซ้ายไป เนียนกว่านี้ก็ขาขาวแล้วครับ <laughs> เฮ้ยมีคนตามเรามา มีคนตามเรามา นี่ โค้งแบบมืออาชีพเขาเรียกว่าโค้งแบบมืออาชีพเออ ว่าแต่เพื่อนอย่าตามผมขึ้นเขามานะ เมื่อกี้พลาดนิดหน่อย จังหวะนี้ปล่อยคันเร่งทำให้เป็นท่า backward ไป หล่อเกิน ยังไง สะบัดซ้ายสะบัดขวาชนนิดนึงสะกิดไม่เป็นไรเราให้อภัยได้ อะเชอะเออ อันนี้เขาเรียกว่า step หลอก drift มันเป็นการหลอกผู้เล่นที่ตามเรามาให้หลงคู่ต่อสู้ และจะทำให้เราเนี่ย สามารถ ตีตัวออกห่างคู่แข่งได้ <laughs> เกี่ยวอะไรกัน <laughs> โว้ว พี่ครับพี่ครับถนนมันอยู่ตรงนี้ครับ อ้าวตกแบบไปแล้วคนหนึ่ง จะเอ้ยด่านนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะด่านมันไม่กว้างมาก ถ้าถ้าคนที่ชอบ drift อะนะแต่ถ้าใครที่ชอบแบบแนวอ่ะ circuit ก็แนะนำว่าด่าน Time Attack จะดีกว่า อืมเล่นสนุกกว่ากันเยอะชอบวิ่งอย่างเดียวอ่ะแต่งรถมาเพื่อวิ่งอย่างเดียวอ่ะ แต่นี่คือผมแบบทั้งสาย drift ทั้งสาย circuit ไงเล่นได้ทุกอัน อะไรที่เกี่ยวกับรถคือเล่นได้หมด ผมไม่แบบ เรื่องมาก เอาว่ะคันสีส้มจะตามเราว่ะ จะตามเรามานะเพื่อน เพราะว่ารถเรา มันไม่แรง เออเชอะเออ เอาเรื่องจะจัดเลยเออ สะบัดเยอะไป สะบัดมันเลี้ยวไม่ทันนะดิโค้งเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ตรงโค้งเล็กๆอ่ะ คันสีส้ม <laughs> คันสีส้มยังตามเรามาอยู่ เนี่ยเนี่ยโค้งเนี่ยสะบัดยากครับ จริงๆมันต้องตรงมาเลยหรือเปล่า อาจจะตรงมาเลยนะคิดว่านะตามความเป็นจริงที่เขาดิฟกันอะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ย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 กูว่าแล้ว เอาจนได้วัยรุ่นเมกา เอาปะ ให้ผมตามบ้างครับ เนี่ยตรงนี้มันควรจะวิ่งมาแบบนี้เลยใช่ไหม น่าจะใช่อะนะ <laughs> โอ้เกียนเยอะครับผม นะ ก็นี่เลยครับผมนะก็ funny game เล่นเพื่อความบันเทิง แต่บางคนนี่เขาจริงจังนะ โอ้นี่คันสีส้มนี่รู้สึกว่าจะจริงจังนะครับแหมจะตามผมอย่างเดียวเลยเห็นผมนี่แบบไม่เคยแหกโค้งอ่ะเออ และไอ้พวกเกียร์นี่ก็เกินบางทีด่านนี้ก็เป็นอีกด่านหนึ่งที่ผมยังไม่เคยเล่นในเกม เอฟ อาร์ Legend ตั้งแต่เล่นเกม เอฟ อาร์ Legend มาพูดลิ้นพันกันแล้ว ด่านนี้มีชื่อว่าฮิโรชิมาและผมก็ไม่รู้ว่ามัน drift ไปทางไหนกันแน่เพราะว่าต่างคนต่าง drift วิ่งเข้าหากันกูก็งง <laughs> ไม่รู้ว่าจะ drift ไปทางไหน โอ้ย นี่ไปการ drift ขึ้นเขามันใช่เหรอทุกคน จังหวะนี้ยังไง รอรอไปตามเข้าไปตามเข้าไป อืม ได้อยู่ครับ สะบัดซ้าย แล้วก็แหก ต่างคนต่างแหก ตามมาแล้วตามมาแล้ว อืม control ยากจริงเลย backward ไป นี่เขาเรียกว่าท่า backward โอ้โหไม่ผ่านครับ backward ขึ้นเขาไม่ได้ มันรถมันอืดอะตอนท่า backward อะ สะบัดมา ขับยากจริงขับยากจริง ในการเล่นครั้งนี้รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมเวลาที่ตอนที่ผมเล่นใน iPad เลย ความยากมันเพิ่มขึ้นมาประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ จากความแตกต่างที่เคยได้สัมผัสใน iPad แล้วก็ในคอมพิวเตอร์เอ้าคันสีส้มตามผมมาอีกแล้ว แหกไปดิแหกไปดิวัยรุ่น <laughs> มันไม่ดีอะมันไม่ดีให้ผมเว้ย นี่ไม่ดีเป็นกูขีดทางอะเชื่อ เกือบไปแล้ว เออ มาดีพอให้หายคิดถึงอืม จะหาว่าพี่เนี่ยโอ้ยทิ้งเกม เอฟ อาร์ Legend เอาจริงๆก็ทิ้งไปตั้งนานแล้วแหละนะฮะ เออจริงๆก็ไม่อยากจะกลับมาเล่นหรอกแต่คือ ก็มีคนขอให้มาเล่นนะก็ก็เล่นหน่อยละกันเออ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะกลับมาเล่นหรอกนะเอาพูดอันนี้พูดตามความจริงเลยเพราะว่ามีคนมาด่ามาว่าเยอะแล้ว อืม พี่แม่งโปรอ่ะโปรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งโปรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ฮ่า ก็ ก็ก็คนที่เคยดูก็จะรู้อยู่ว่ามันเป็นยังไงครับ จังหวะนี้โค้งมาอย่างเนียนสะบัดซ้ายหน่อยหนึ่งแล้วก็สะบัดขวาลงมาจังหวะนี้ต้อง backboard ไปหนึ่งที ยังเนียนยังได้อยู่ครับผมแล้วก็คันสีส้มก็ตามผมมา โอ้โห ได้อยู่ฮะไอสองตัวนั้นมันไปทำอะไรวะนะมันเป็นสนาม drift อยู่ตรงนั้นอีกเหรอ เออเชื่อ แม่ รถไม่พังไม่ใช่CoNela นี่ คิง อะไรเนี่ยชื่อว่าอะไรเนี่ยคิงเลยา อ๋อคิงเลโก้ ปึ๊บ backboard มาจังหวะนี้อย่างสวย หนึ่งลูกอ่าไม่ใช่นึกว่าดูบอล อ่าทุกคนครับ พี่เหนื่อยแล้วครับอ่าวันนี้ก็เหนื่อยมามากพอแล้วเดี๋ยวอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันฮะ ด่านสุดท้ายในวันนี้เรามาปิดด้วยด่านกันชัยกันเลยดีกว่า <coughs> เฮ้ย นำไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราตามนายเอง มีใครมาหรือเปล่าโอเคไม่มีใครมา อะเจ๊เฮ้ยว่าแต่นายดิบอะไรเนี่ยโอเคเราเราตามก็ได้เออไม่ใช่เรานำก็ได้ มา ตามเรามาเลยนะจ๊ะคนดีเกี่ยวอะไรวะ เอาละได้เวลาที่เราจะโชว์โหดกันแล้วจังหวะนี้ต้องสามร้อยหกสิบให้น้องๆดูหน่อยแต่ยังก่อนเอาเป็นโค้งหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะโชว์สามร้อยหกสิบองศาให้ดูว่า ระดับพี่เนี่ย เกม อาร์ Legend เนี่ยทำสามร้อยหกสิบองศาไม่เป็นนะมันจะ มันจะ easy เกิน นะ โอ้เจ้า พังอีกแล้ว เดี๋ยวตาเราตามนายบ้างแล้วนายจะรู้สึกนะ เพราะว่าถ้าเราตามนายเนี่ยบอกว่าเลยว่ารถนายนี่ยับเยินแน่นอน นี่คุณโกจิน โอ้ว่าจะสามร้อยหกสิบแต่ลืมไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้มันมีรถขวางหน้าผมอยู่ผมก็เลยสามร้อยหกสิบองศาไม่ได้ เอาวะเอาวะเริ่มมาละฝีมือการตามว่าแต่ทำไมไม่เหยียบคันเร่งไปละเอามาเกะกะทำไมจอดเกะกะทำไมครับ นี่ backboard ไปแบบนี้เลยเออใครมันตามมาก็ปล่อยให้มันตามมาเราขับไปแบบของเราเลยเดี๋ยวเขาก็จะตามของเรามาเองแต่ถ้าเขามาชนอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องไปกลัว จังหวะนี้ต้องสามร้อยหกสิบองศาไปแล้ว อ๋อ แต่ไม่เข้าทางกันดิ หลงทางเมื่อกี้ ไม่ใช่อะไรหรอกเกมมันกระตุกทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นตอนที่ทุกคนดูอยู่มันอาจจะไม่กระตุกนะ แต่ถือตอนที่พี่เล่นเนี่ยมันกระตุกกึกกึกกักกักครับ frame rate มัน drop ๆขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วมันทำให้การขับรถมันไม่ smooth มันทำให้ผมพลาดบ่อยเวลาที่ drift อ่า อันนี้จะเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับผมเห็นไหมจะมีชื่อคนไทยที่เข้ามาเล่นอยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกมากๆแล้วนะ แต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่ค่อนข้างจะเยอะเลย โอ้ลืมสามร้อยหกสิบ ไม่เป็นไร เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คันสีส้มตามมาอีกแล้วครับ เขาน่าจะรู้จักผมหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ โอเค ทุกคนยังไงก็วันนี้ก็ขอจบไว้แค่เพียงเท่านี้แล้วกันครับทุกคนนะ ยังไงก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจบกันไปลาไปตรงนี้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ